BG ปีนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเกมในลีก อันดับ 9 ของตารางเจอกับสิงห์ท่าเรืออันดับที่ 12 แต่ว่าถ้าเขาโดนตัดแต้มจะร่วงไปที่ 16 เพราะฉะนั้น 3 คะแนนเท่านั้นที่สิงห์ท่าเรือต้องการเริ่มมา 4 นาทีประตูแรกนำเร็วมากครับ ดาแกนซิคิมิช
อือฮึ โหลูก
ช่วงหลังมาปรับตัวดีนะ
ครับ
ซิคิมิชเนี่ย
ช่วงแรกๆนี่ยังไม่ค่อยดีนะฮะ
คือเป็น ก็เป็นศูนย์หน้าที่มีจังหวะการยิงประตูดีฮะทั้งลูกอากาศแล้วก็ลูกเข้าฮอตแบบนี้ฮะ
โอ้โห
อาจจะช้าหน่อยแต่ว่าในกรอบนี่อันตรายมากดูครับถึงก่อน
ใช่ ฮะ
สุรับลงเป็นตัวจริงด้วยนะครับแนวรับของ BG พอเสียประตู BG ตีเสมอได้เร็วเหมือนกันครับ 9 นาที จังหวะหม่งลูกนี้เข้าไปของโกชิโอคุโบะ ไม่ดีใจกันเลย
ไม่ เขายิงได้บ่อยมั้ง
<laughs> ดูครับจังหวะเบือด
คือจังหวะความผิดพลาดของ
โอ้โห
ครับ
ผู้เล่นของท่าเรือเองนะยอดรักนะเตะวืด
ยอดรัก ยอดรักนาเมืองรัก
นะฮะ
แล้วไม่มีใครประกบเลยครับ
ไม่ถนัดหญ้าเทียม
อ๋อครับ1-1
มีเหตุผลรองรับนะฮะคุณสะสม
ผมแก้ตัวให้ตลอดแหละ
<laughs>
ช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยพยายามหาเหตุผลเยอะๆ
แต่ท่าเรือก็นำอีกทีครับนันทโชติโพนา หรือไพศาลโพนานั่นเอง แหมยิงลูกนี้โล่งๆคือต้องชมตั้งแต่โอ้โหถ้าดีใจ สะใจจริงๆคือต้องชมแต่จังหวะเปิดเตะมุมเข้ามาครับเปลี่ยนจุดแล้วโค้งมานี่ชนคานเด้งเน่งๆอย่างนี้ไม่เหลือครับเสียง่ายครับ
ครับ
BG ลูกนี้
โหนฤทธิ์ก็กะจังหวะบอลผิด
เลนโด
เรโดโอ้โหแล้ว
ยิงเลยล่ะลูกนี้
โหนฤทธิ์กะจังหวะพลาดฮะ
2-1 BG ก็เลยต้องลุยเข้าคืนครับเล่นในบ้าน แล้วเกือบจะได้เหมือนกันโอ้โหจังหวะเปิดเข้ามาลูกนี้ ผ่านหน้าประตูไปหมดบดินทร์ ช่วงหลังมาเป็นตัวจริงตลอดนะครับบดินทร์ผาลา ช่วงท้ายครึ่งแรก BG ยังลุยหนักในกรอบตรงนี้พักแล้วเน่งๆโอ้ยิงตรงนี้มีบล็อกครับติดบล็อกไว้ได้ โอ้จังหวะของทาง ฝั่งของ BG เองไม่ได้ดาโก้ทาเชฟสกี้มาอีกที จังหวะเปิดเตะมุมบอลโดมา2-2โมงชงมาจุดนัดพบยิงยัดติดได้ซ้ำไหมโอ้โหหลอกสวยมากแล้วยิงโอ้โหไม่ได้ครับตรงนี้ แม่จังหวะยิงเป็นฟาเบียนมิเชรินี ครึ่งแรก2-1นะครับท่าเรือบุกมานำครึ่งหลัง BG ก็ลุยแหลกแล้วได้โมงลูกนี้เด่งๆแล้วซ้ำเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหไม่มีใครช่วยเลยครับ จังหวะแรกนี่ชนินนี่เซฟไว้ได้สุดท้ายเสร็จอิลิโจสกี้ครับ
โชว์ผลงานดีนะครับ เข้ามาเล่นในโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกอิลิโจสกี้
โอ้โหจังหวะการมาร์คของเกมรับไม่ดีครับไพศาล
แล้วสองจังหวะด้วย
ชื่อจริงเขาชื่ออะไรนะเขาเปลี่ยนชื่อเหรอ
นันทโชติ
นันทโชติ
อนันตโชตินะฮะ
ครับผม
ผมติดไพศาล ก็มาร์คไม่ดีแล้วโอ้โห
ใช่ครับขาตายเลย
นะฮะชนินก็ไม่ไหวเหมือนกัน
2-2 ครับ BG ตีเสมอได้2ครั้ง2คราวแล้วก็มาลุยหนักเลยครับจังหวะของมิเชลลี่นี่ลงมาเป็นตัวสำรองนะครับดูโอ้
โอ้โห
โอ้โห
โหผิวหนีสวยมาก
ลีลา
ข้อเท้านี่ดีเหลือเกิน
คือมีข่าวว่าปีนี้หมดสัญญากับ BG แล้วคงต้องหาสังกัดใหม่แต่โอ้โหฝีเท้านี่ไม่ธรรมดาครับ ช่วงท้ายเสมอกัน 2-2 BG ก็เพลินเพลิน เพลินเพลินอย่างนี้ในกรอบของสิงห์ท่าเรือได้ประตูขึ้นนำครับโอ้โหสำคัญจริงๆดูครับดูสิทธิ์เฉลิมแสนสะใจเลยครับ
แล้วมันมาได้ประตูช่วงที่ บางกอกกล๊าสเถียงไม่ออกแล้ว
แม่จังหวะ
โอ้โหดราม่าเหลือเกินครับเกมนี้
คิมกึนโช ดูจังหวะหลุดเข้าไปนี่เป็นสกิมิชหรือเปล่าสกิมิชครับ
ซิกิเมตยิงฮะซิกิเมตยิง2ลูก
สกิมิชจังหวะเล่นกัน 1-2 สวยมากแล้วโอ้โหมาถูกที่ถูกเวลาครับ
โอ้โหแล้วยิงดีมากๆนะครับ
คือพลาดจังหวะการเสียบอลกันเองซะด้วย
ใช่
BG นะครับช่วงท้าย สิงห์ท่าเรือครับบุกมาช